นั่งเลยครับนั่งเลยเอาเก้าอี้มานั่งตรงเส้นแดงที่ผมบอกตรงไหนเอาเลื่อนมายกมา ยกมาหลังเส้นแดงอ่ะเส้นแดง
ตามพรบค้ามนุษย์ปี 39 กรณีอายุเกิน
18
18 ปี อันที่ 2 ข้อที่ 2ปุ๊บก็คือข้อเท็จจริงก็คือเป็นค้าประเวณีค้าประเวณีเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี เข้าข่ายค้ามนุษย์ แล้วก็มีเรื่องพรบคุ้มครองเด็ก
คุ้มครอง 3
ของพรบคุ้มครองเด็ก2546ยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามมาตรา 26 นะครับ นะฮะคร่าวๆก่อน
เบื้องต้น3
โอ้เยอะเลยครับแต่เบื้องต้นเอาหลักๆก่อน
เอาหลักๆอันนี้ที่โดน
ประมาณนี้ครับ
ก็จะร่วมหรือมีอะไรยังไงอย่างนี้ไหมพี่เพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกับเมืองแล้วเมืองเขาแจ้งมาว่า
ครับ
ตรวจสอบแล้วเขามีใบอนุญาตแต่แบบสมรู้ร่วมคิดหรือเห็นอะไรอย่างนี้เขาจะมีส่วนอันนี้ไหม
คือตรงนี้ต้องแยกประเด็นครับนำเรียนว่าหนึ่งถ้าโรงแรม ดังกล่าวเนี่ยมี ได้รับอนุญาตจาก ในทะเบียนท้องที่ในที่นี้คือท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วเนี่ยตามพรบโรงแรม 2547 แล้วเนี่ย
ครับ
ทีนี้แต่ในเบื้องต้นพฤติการทั้งในงานคือการสืบสวนจากชุดสืบสวนนะครับ กับหน้างานจากชุดจับกุมเนี่ยพบว่า ได้เห็นครับเบื้องต้นว่า ลักษณะคือผู้ต้องหาเนี่ยเขา มาเช่า เขามาจ่ายค่าห้องพักโรงแรมเนี่ย ตามระเบียบขั้นตอนตามพรบโรงแรมโรงแรมก็จะดำเนินการจัดแจ้งจดที่พักทะเบียนผู้พักเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่น่าจะมีเรื่องการเกี่ยวข้อง
ยัง